ดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับต้องบอกว่าขอเอาใจคนที่ใช้ตัว Google Chrome กันนิดนึงนะครับอาจารย์เชื่อแน่ว่านะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราท่องเว็บนะครับ เว็บไซต์ต่างๆนะครับหลายท่านที่ ชื่นชอบการใช้ตัวเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับก็คงจะ ถนัดกับการใช้โหมดที่เราล็อกอินเข้าไปใช้งานโดยปกติแบบนี้ใช่ไหมครับล็อกอินโดยใช้ตัว Google แล้วก็ Account ของเราเองนะครับคราวนี้ครับมันจะมีโหมด 2 โหมดครับ ที่หลายท่านอาจจะเคยใช้และหลายท่านอาจจะยังไม่เคยใช้ครับ มันก็คือโหมดที่เขาเรียกว่า Incognito และโหมด Guest ใน Google Chrome มันเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูโหมดแรกกันก่อนนะครับ เรากดที่ปุ่ม3จุดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกหน้าต่างใหม่ และไม่ระบุตัวตน นะครับ โหมดนี้นะครับเขาเรียกว่าโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าชื่อโหมด Incognito นะครับก็คือข้อดีของการทำงานโหมดนี้นะครับก็คือว่ามันจะไม่มีการติดตามเรานะครับหมายความว่าไม่มีการบันทึก เว็บไซต์ต่างๆที่เราไปท่องเว็บมานะครับไม่มีการบันทึกเก็บคุกกี้หรือข้อมูลเว็บไซต์ต่างๆนะครับรวมถึงกระทั่งพวกแบบฟอร์มต่างๆที่เราไปกรอกหลังจากที่เราใช้โหมดนี้นะครับนั่นหมายความว่าความเป็นส่วนตัวของเราก็จะสูงขึ้นนะครับ คราวนี้ จุดสังเกตว่าเราอยู่ในโหมดนี้แล้วหรือไม่สังเกตนะครับว่าหน้าจอจะกลายเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำแล้วก็ ด้านขวาตรงนี้ก็จะบอกว่าเป็นโหมด ไม่ระบุตัวตนนะครับนั่นหมายความว่าเราก็สามารถที่จะ เรียก เว็บไซต์ต่างๆที่เราชอบ ไปดูต่างๆได้เลยนะครับโดยที่จะไม่มีการเก็บบันทึกประวัติการเข้าใช้เว็บต่างๆของเครื่องเครื่องนั้นนะครับ นะครับส่วน ในตัวโหมด Guest นะครับก็จะมีคุณสมบัติที่คล้ายๆกัน นะครับก็คือก็จะไม่มีการบันทึกประวัติการใช้งานนะครับไม่มีการเก็บคุกกี้ ไม่มีการบันทึกข้อมูลการเรียกเว็บต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันค่อนข้างมากนะครับและที่สำคัญนะครับในโหมด Incognito นั้นนะครับเราจะสังเกตว่า พวก extension ต่างๆ ที่เราเคย install นะครับที่เป็น Chrome extension เนี่ยก็จะไม่มีด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราค่อนข้างที่จะสบายใจได้นะครับว่าจะไม่มีตัว extension ใดจะมาติดตามการใช้งานของเราเลยนะครับ ส่วนประโยชน์ทางด้านอื่นๆนะครับ ที่ผมอันนี้เป็นการใช้ส่วนตัวนะครับนะในโหมดของ Incognito Mode นะครับอาจารย์มักจะ ใช้โหมดนี้นะครับในการที่จะไป ดูพวก เที่ยวบินนะครับ เที่ยวบินต่างๆนะครับของ ผู้ให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองหรือสีแดงนะครับอาจารย์มักจะไปดูราคานะครับราคาของวันที่เราจะเดินทางนะครับว่าวันที่เราจะเดินทางในอีก2สัปดาห์ข้างหน้านั้นตั๋วมันราคาอยู่เท่าไหร่นะครับ ข้อดีนะครับของการใช้ Incognito Mode นะครับหรือว่า Guest Mode เนี่ยก็คือว่า มันจะไม่มีการเก็บคุกกี้ครับ นะครับทำไมถึงต้องเข้ามาดูในโหมดนี้ด้วยเพราะว่า บรรดาสายการบินต่างๆนะครับถ้าเราเข้าในโหมดปกติเนี่ยเราเข้ามาดูพวกราคาตั๋ววันต่างๆที่เราอยากเดินทางนะครับ แล้ววันหลังเราเข้ามาดูซ้ำอีกหรือเข้ามาดูเป็นครั้งที่2ครั้งที่3นะครับระบบมันจะทำการบันทึกคุกกี้ ลงไปในเครื่อง PC เครื่องนั้นครับเพื่อมันจะได้เป็นการติดตามเราว่าเรามีความสนใจที่จะเดินทางในวันนั้นเป็นพิเศษนะครับนั่นหมายความว่าราคาตั๋วเครื่องบินก็จะสูงขึ้นไปด้วยนะครับนั่นนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากแค่มาดูว่าราคาตั๋วเป็นยังไงยังไม่ได้จองนะครับ จะแนะนำว่าให้เราเข้ามาดูในโหมดของ Incognito จะดีกว่านะครับส่วนการซื้อจริงเราก็เข้าสู่โหมดปกติแบบนั้นดีกว่าครับนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับที่อาจารย์เคยสังเกตการใช้งานของส่วนตัวแล้วมันก็ได้ผลจริงๆนะครับมันทำให้ราคาตั๋วไม่ขยับขึ้นจนผิดหูผิดตานะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับคนที่ชอบเขียนโปรแกรมนะครับ นิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้โชว์ให้เราดูนะ คนที่ชอบเขียนโปรแกรมนะครับสมมุติว่า เรา นะครับเราสนใจเราเขียนโปรแกรมแล้วเราจะลิงก์ไปหน้าเว็บเพจที่เราเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับถ้าเรากดไปแล้ว1ครั้งเนี่ย นะครับมันก็จะกลายเป็นลิงก์ที่เป็นสีม่วงนะครับหรือที่เขาเรียกว่า visited นะครับลิงก์นะครับก็คือเว็บที่เคยไปมาแล้วแต่ถ้าเราเปิดในโหมดนี้นะครับเราก็สามารถเรียกซ้ำๆได้เพื่อเป็นการทดสอบโปรแกรมในโหมดที่แบบว่ามีผู้เยี่ยมชมเป็นครั้งแรกลักษณะแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นการประยุกต์เอาไปใช้ในเรื่องส่วนของการ programming ครับ คราวนี้เรามาดูโหมด Guest บ้างนะครับโหมด Guest เข้าอย่างไรนะครับ โหมด Guest ครับสมมุติว่าตอนนี้เราเป็นโหมดปกติใช่ไหมครับแล้วเราอยากเข้าเป็นโหมด Guest นะครับ เราก็จะมาดูที่ตรงด้านบนตรงนี้นะครับนะจะมีการ เก็บพวก user profile ของคนที่เคยเข้าเครื่องนั้นไว้อยู่นะครับคราวนี้เราบอกว่าอยากเข้าโหมด Guest บ้างเข้าอย่างไรนะครับโหมด Guest จะอยู่ด้านล่างครับ ผู้มาเยือน ลองคลิกเข้าไปนะครับนะ หน้าตาโหมด Guest ก็จะขาวๆโล่งๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ ความสามารถเกือบทุกอย่างจะเหมือนกับในโหมดของ Incognito นะครับไม่มีการเก็บคุกกี้ไม่มีการเก็บประวัติการเข้าชมนะครับไม่มีการเก็บลิงก์ต่างๆที่เราไปเยี่ยมชมทั้งสิ้นนะครับ ข้อดี นะครับข้อดี ก็จะคล้ายกับตัว Incognito นะครับแล้วไอ้เจ้าตัวโหมด Guest กับ Incognito ต่างกันยังไงนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับว่า ถ้าเราใช้เครื่อง ที่เป็นเครื่องสาธารณะ นะครับอยู่ๆเราไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วเราต้องการใช้ตัวเว็บเบราว์เซอร์อาจารย์แนะนำนะครับว่าให้เราปรับตรงนี้มาเป็นโหมด Guest นะครับนะจะดีกว่าให้ขึ้นหน้าขาวๆแบบนี้แล้วก็ เราก็สามารถทำธุรกรรม search ข้อมูลไปเว็บไซต์ต่างๆได้จะดีกว่านะครับ ส่วนโหมด Incognito นะครับ แนะนำว่าจะใช้ในกรณีที่ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเป็นโน้ตบุ๊กส่วนตัวของเรานะครับเราในบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องการที่จะให้ระบบทำการติดตามค่าอะไรต่างๆไม่มีการให้ระบบอยากฝังคุกกี้ลงในเบราว์เซอร์ของเราเราก็จะสลับโหมดมาเป็นโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับจะดู safe กว่านะครับนะครับก็สรุปง่ายๆอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าความสามารถอื่นมันจะคล้ายๆกัน นะครับนะGuest เหมาะสำหรับการไปใช้เครื่องอื่นเครื่องสาธารณะใช้โหมด Guest ถ้าเป็นเครื่องส่วนตัวของเราแต่ไม่อยากเปิดเผยข้อมูลนะครับก็แนะนำว่าเป็น Incognito จะดีกว่าครับ คราวนี้เมื่อเรารู้จัก2โหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากที่จะ พูดถึงเทคนิคบางอย่างนะครับหลายท่านอาจจะ มีคำถามว่าเอ๊ะ เป็นไปได้ไหมนะครับสมมุตินะครับว่า เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์มาเลยเนี่ยเปิด Google Chrome เลยกลายเป็นโหมด Incognito เลยทำได้ไหมทำได้นะครับเรามาดูเทคนิคนี้กันนะ ปิดเบราว์เซอร์ก่อนครับ โอเคนะครับตรงนี้เป็นตัวไอคอนของ Google Chrome นะครับนะให้เราคลิกเมาส์ขวา นะครับแล้วก็เลือกที่ Property ครับ นะครับในส่วนของเมนู Target นะครับ ให้เรามาที่ท้ายสุดเลยนะครับหลัง Double Quote นะครับเว้น1เคาะแล้วก็พิมพ์เครื่องหมายลบครับพิมพ์ว่า Incognito แบบนี้ครับ นะ แล้วเราก็ apply ก็จะมีการเตือนเกี่ยวกับเรื่องของ permission ของสิทธิ์นะครับ continue ครับ นะครับ เพิ่มคำว่า incognito ต่อท้ายนะครับนะ โอเค คราวนี้มาดูนะครับว่าเทคนิคนี้จะทำได้ไหมนะครับ ให้เราคลิกที่ตัว Google Chrome ครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ เปิดมาเข้าสู่โหมดของ Incognito อัตโนมัติครับ นะครับนะ โอเค คราวนี้ เราลองบ้างว่าแล้วถ้าเป็นโหมด Guest เนี่ยเราทำแบบนี้ได้ไหมนะครับ ผมปิดเบราว์เซอร์ นะครับ กลับมาที่ตัว shortcut ของตัว Google Chrome นะครับ คลิกขวา Property ครับ เมื่อกี้เราใส่ลบ Incognito ไปนะครับ อาจารย์ลบใหม่นะครับนะ เว้นวรรคลบ Guest โหมดนี้จะได้ไหม เดี๋ยวเราลองดูนะครับ Apply Continue ครับ โอเค นะครับ ลองเปิดดูครับ นี่เห็นไหมครับ เราก็สามารถเข้าสู่โหมด Guest ได้ครับ สามารถท่องเว็บไซต์ต่างๆได้ เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับนะ ก็แล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ นิดนึงครับ เทคนิคของการใช้ตัว โหมด Guest ตรงนี้นะครับ จะแนะนำข้อดีอย่างหนึ่งคือสมมุติว่า เราอยากให้เราเอาไป ตั้งค่าในส่วนของเครื่องที่เป็นเครื่องในห้องแลบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนของมหาวิทยาลัยแบบนี้จำว่าจะดีนะครับนะ ซึ่งเทคนิคนี้จะไม่มีใครรู้นะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยเซตกัน เราอาจจะเห็นบางทีโอ้โหเปิดมาทำไมครับ มี login เพื่อนค้างไว้อยู่นะครับ บางทีก็เกิดการแกล้งกัน เกิดการที่แบบไปเปลี่ยนรหัสผ่านเลยนะครับ อันนี้อันตรายมากนะครับนะ ถ้าเป็นห้องปฏิบัติการนะครับ จะแนะนำว่าเราก็ ไปกำหนดเป็นโหมด Guest เลยนะครับนะ มาแก้ตรงนี้นิดเดียวนะครับ เหมือนที่อาจารย์โชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะครับ คลิกขวามาก็ปรับนะครับ เป็นโหมด Guest เลย สบายใจนะครับ แล้วก็คนที่ดูแลระบบก็ไม่ต้องมาเคลียร์ค่าบ่อยๆด้วยนะครับ แล้วทุกคนก็จะมีความปลอดภัย แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตอย่าง สนุกสนานนะครับนะ ก็สามารถท่านก็สามารถเลือกปรับได้ตามความเหมาะสมเลยละกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตาม สาระดีๆในวันนี้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe และส่งแชร์ลิงก์ดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆ หรือคนอื่นได้รับรู้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ